เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องคอนเวนชั่นโรงแรมรามาการ์เด้น พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ได้เดินทางไปเป็นประธานเปิดงานในพิธี ลงนามบันทึกความร่วมมือการอำนวยความยุติธรรมเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในสังคม งานนี้จัดขึ้นโดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ซึ่งได้ร่วมกับหน่วยงาน ห้า หน่วยงานอันประกอบด้วย กระทรวงยุติธรรม กระทรวงมหาดไทย สำนักนายกรัฐมนตรี สำนักงานอัยการสูงสุด และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ งานนี้จัดขึ้นเพื่อประสานความร่วมมือภายใต้กรอบอำนาจหน้าที่ของแต่ละหน่วยงาน ให้สอดประสานเชื่อมโยงในเชิงบูรณาการ เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงความยุติธรรมได้โดยง่าย สะดวก รวดเร็ว และเสมอภาค พันตำรวจเอกดอกเตอร์นรัตน์ เศวตนันทน์ อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ได้กล่าวถึงการจัดงานครั้งนี้ว่า เป็นการที่จะได้นำจุดเด่นของแต่ละส่วนราชการ เพื่อนำมาแก้ไขปัญหาความซ้ำซ้อน อันจะนำไปสู่การอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในสังคมตามนโยบายของรัฐบาล
พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามเจาะประเด็นในช่วงสุดท้ายกับกีฬาครับ